นี่แหละครับเป็นผลงานการโชว์การแสดง นะครับจากทีมงานหมู่บ้านโม นะครับสำหรับผลงานการโชว์การแสดง ของเราในชุดนี้ก็ ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ นี่นะครับออกมากันแล้วสำหรับคู่ต่อสู้ของนักแสดงของเรา นะครับ ละครั้ง ยกที่สี่เริ่มขึ้น น้องไม้ ทักทายเลยตาซ้าย ตบแม่ชกมา ออมสินใหญ่กว่าแม่ชกมาอีกครั้งหนึ่ง ไปขวา น้องไม้ก้มหน้าเข้าไปหาแต่หลัง ออมสินแย่โยกหน้าเข้าไปหาชกมา ไม่โดนครับ ว่าไงครับสะกิดหลังเข้าไปหาอีกครั้งหนึ่ง ตบแม่ชกมา งูสายพันธุ์นี้ไม่มีพิษนะครับ ว่าไงครับแม่ชกมา ไม่โดนครับน้องไม้ โยกหน้าก็ไปหาชกมา ระวังด้วยครับแม่ เขี้ยวยังไม่ได้ตัด แต่หลัง ก้มหน้ากันอยู่ ว่าไงครับน้องไม้แต่หลังแม่ชกมาแม่ออมสินโยกหน้าก็ไปหา ว่าไงครับแต่หลังชกมา ไม่โดนครับแต่หลัง จ้องหน้ากันอยู่ ว่าไงครับ จับไอ้ชกมา น้องไม้แตะมาที่ลำตัว ว่าไงครับไอ้ชกมาอีกครั้งหนึ่ง แตะหลัง แตะมาที่ลำตัว ว่าไงครับจับงูขึ้นมาครับน้องไม้ ว่าไงจะระวังด้วยครับแตะหลัง ออมสินใหญ่กว่าตบซ้าย เริ่มแล้วนี่อ้าปากออกอมอ้าว พอแล้วครับพอแล้ว นะครับ นี่แหละครับเป็นผล